สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะมากลุ่ช่องไออุออ่นที่แสนอบเ่นเองนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาตอบคอมเมนต์กันค่ะนี่ใน youtube ของเรานะคะมาดูกันนะคะว่าจะมีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่ามาดูคลิปแรกกันเลยค่ะคลิปแรกนะคะก็ไม่รู้ว่าจะมีใครคอมเมนต์มาหรือเปล่านะคะอุ้ยทุกคนมีคน คอมเมนต์มาด้วยค่ะทุกคนไหนดูสิล่าสุดนะคะข้าวเหนียวไก่แปบ๊บหนึ่งนะคะทุกคนมาค่ะต่อข้าวเหนียวไก่ตักไข่เหรอข้าวเหนียวหมูฟอข้าวเหนียวหมูกระเทียมข้าวเหนียวไก่น้ำปลาอร่อยมากอร่อยมากขาวเหนียวกระเทียมโรยมีมะนาวด้วย เผ็ดนิดหนึ hmm. ่งแม่หนูดีขายซื้อร้านข้าวเหนียวหมูทอดแม่จอ <c ười> <c ười> ยหรือไม่ใช่เออถูกแล้วอะไรแม่จอยราคาย5บาทกับ40บาทมี4สาขาคืออะไรคะเนี่ยไม่รู้นะคะเราก็จะมาตอบกับคอมเมนต์น้องกันว่า หมายถึงอะไรคะโอเคทุกคนเราก็ส่งไปเยบรอยแล้วนะคะคือเราก็องเหมือนกันนะอันนี้ยังจะไม่มีคอมเมนต์นนะโอเคอยากไปรูรัดอันนี้ก็ยังไม่มีคอมเมนต์นะคะทุกคนดีค่ะสวัสด อันนี้ก็ยังไม่มีนะค่ะอันนี้ก็ไม่มีไม่มีหมดเลยอันนี้นะคะทุกคนอยากไปรต้จัค่ะทุกคนวันนี้นะคะอันนี้ก็ยังไม่มีอุ้ยไม่มีใครคอมเมนต์เลยมีอยู่นั่นแหละเอา โอ้ยฉันระประหัวอะไรเนี้ยหนต่อไปอันนี้นะมีหนึ่งคอมเมนต์ชอบดูเกมสกุระแบบนี้มากค่ะอุ้ยตอบกับคอมเมนต์นี้ก่อนขอบคุณนะคะแล้วก็ใส่รูปหัวใจไปด้วย มาดูกันทุกคนอันนี้ก็ไม่ไมีอยากไปรู้วโอเคไปเร็วนะคะ,คะอันนี้ก็มีหรือเปล่าไม่มีมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ไม่มีแล้วอันนี้ออันนี้มีมาดูกันอย่างเริ่มแรกอะไรอ่ะมีเชื่อการตอบกลับไม่เชื่ออะไรเขาตอบกกับอะไรตัวละครในเกมคุณก็เป็นแบบคอนนาระ แล้วคุณละ่ะมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาทำตัวเองให้ดีก่อนเถอค่อยไปว่าคนอื่นสิทธิ์อะไรของคนละ่ะที่จะมายุง่งแล้วตัวแล้วตัวเองสวยมากหรอครับถึงกล้าว่าคนอื่นเขาสวยในแบบของเขาคุณไม่มีสิทธิ์ไปว่าเขานะครับแต่งตัวได้แค่นี้หรอที่เท,ท,ท,ทอะไรอะเทเอล ถ้าต,ตัวจริงเป็นแค่เบดคอผู้หญิงอุ้ยเราจะไปกดติดตามเขานีนะคะเพรเขาตอบกลับให้เราโอเคก็ติดตามมีสิทธิ์อะไรโหกเก่งมากอุ้ยไม่ไม่รู้นะคะว่าจะมีคนมาพูดแบบนี้ช่างเถอะค่ะคนต่างชาติยังเกลียดเลย เออจะด่าอะไรก็ได้นะคะตอบกับคอมเมนต์นี้หรือเปล่าตอบไหมต่สี่สัปดาห์มาแล้วแต่งตัวไม่สวยเหมือนจะไม่ใช่คนฮ่าฮ่าาทุกคนโอเคเราจะมาบอกตรงนี้เลยนะคะว่าใครจะด่าเราด่ามาเลยเราก็จะตอบคอมเมนต์ว่าตอบเหมือนคนนี้นะคะคนขี้บอกว่าคุณมีสิทธิ์อะไรไปว่าเขาอช่างเธอ เธอแต่งตัวไม่สวยแต่ฉันสวยเป็นผู้ชายด้วยอะไรเห็นหน้าคนเขียนแล้วขำขอโทษครับเห,นหนเห็นหน้าคนเห็นหน้าคุณเขียนแล้วขำขอโทษครับทำไมมันเปลีอย่างไงบอเสืออะไรเอาตัวคุณมาลงหน่อยครับสภาพสวยขนาดไหนหน่าเกลียดตัวละคร สวยสวยก็ไม่มีอ๋อรุ้คนรู้ไหมเราสามารถแต่งตัวสวยได้แต่แค่มันขี้เกียจหาก็เลยแต่งตัวแบบสบายสบายแบบเออแบบนี้ก็ได้มันก็สวยนี่แต่งตัวธรรมชาติค่ะน่าเกียดตัวละครสวยก็ไม่สวยเราแต่งตัวสวยกว่าเธอ ไหนเอามาลงหน่อยสภาพสวยขนาดไหนโอเมก้า oh ช่องก็ไม่เห็นมีคนดูอุยกรีดหาพ่อด้วยน่าเกลียดสอนทำแบบนี้หน่อยได้ไหมคะเล่นด้วยได้ไหมคะแต่งตัวก็เหมือนคนต่างชาติฮ่าอุยจริงหรอแต่งตัวก็คนเหมือนต่างชาติอ่ะไ่ม่ดูสภาพตัวเองกันแล้วคะ่ะ ยัยคิตตี้บ้องแบลในกดไปดูซิไม่มีโอผู้ติดตามหนึ่งคนคือใครกอนเนี่ยฮะโอข้อมูลช่องไม่มีเลยสภาพว่าคนอื่นแต่งตัวก็ไม่สวยโอช่างทีง่หนูแม่นั้นเลยจ้า ยังไม่ลงคลิปเลยจ้ายังยังไม่จบดูคนแล้วก็จะไปต่อกับระบบคลิปนี้อีกอเดี๋ยวเราจะมาดูช่องที่เขาตอบกับนี่ไอโอตัวตึงตัวตึงเลยเหรอหน้าแรก คิด้ก็จะมาคอมเมนต์นะคะทำงี้ทำได้ไง่ายเก่งมากๆสวยมากเลย แบบโคตรเท่อ่ะก็แบบพิมพ์ไปแค่สามนี่เลยค่ะทุกคนเพราะว่าถ้าทำไม่รู้อะไรจะทำนะ,ะอโอเคตอบเมนเสร็จแล้วนะคะก็ะจะมาตอบอันนี้นมีแค่สองล่าสุด sơn sang ban nổi đây mùi ấy đi sẵn sơn ban lò mẹ sẵn sàng ấy ấy đi m này m m Nó đi, อันนี้ก็ไม่มีนะคะอุ๊ยน,นี่มีสีคอมเมนต์เลยสนจจงมันหน่อยทำไมเสียงเป็นแบบนั้นนะคะไม่สบายหรอคืออยากจะบอกนะคะคือตอนเดก็กๆอะ เสียงอะเสียงเรานะคะแบบแหบมากแล้วนะคะจะเป็นคนตลกนะคือแบบมันเสียงแหบจริงแบบเหมือนไม่คนไม่มีเสียงพอโตขึ้นมาเสียงมันก็เป็นอย่างนี้แต่ถ้าจะให้เราดัดเสียงเราดัดไม่ได้นะแต่ถ้าจะให้เราเป็นทําเสียงบูชาเราทาได้ดูนะเป็นเสียงบูชายนะทำไรเนาะ <c oughs> เอาใหม่เอาใหาม่เสียงผู้ชายอืมโอ้ว้าวทำไมคุณนั้นสวยจังเ <c oughs> นี่ยคือเสียงที่เราแบบทำผู้ชายได้นะคิดไหมแ <c oughs> ล้วแล้วนะอีกแล้ว ยมใช่ไหมยมนี้ก็ติดตามเราหรือเปล่านะสสอุ้ยเสียงเกมดังอะไม่ค่อยจะได้ยินจริงค่ะเสียงเกมดังมากปิดหัวจริงนะสวัสดีค่ะสวัสดีเลย พี่เอาเสียงเกมลงหน่อยเสียงเป็นอะไรคะมันจะไม่สบายเสียงแหบจังคะเอาเสียงเกมลงหน่อยหนูเ,เคยเล่นแล้วคะ่ะทำไมไม่มีบ้านแบบนั้นคะพี่เอ่อเสียงแหบจังคะ <c oughs> มันไมบปกติอยู่แล้วเพราะว่าคือแบบ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะมันเกิดต่างธรรมาชาติว่าเสียงเราจะเป็นไงเตที่จริงเรียกได้เสียงหวานๆวานเหมือนเขานะแต่เราเกิดมาทำเสแบบนี้ทุกคนเราไม่รู้ว่าเราจะเลือกเกิดมาเป็นแบบไหนไงที่ฉันอยากเลือกเกิดเป็นเสียงหวานแบบเป็นคนน่ารักน่ารักมันก็ไม่ใช่นะคะคนเราเลือกเกิดไม่ได้ว่าอุ๊ยเลาเกิดเป็นคนรวยแล้วก็ขอเป็นเสียงน่ารักน่ารักแบบคนน่ารักน่ารักแบบ คนสวยไม่ได้นะคะไม่รู้ว่าเราจะเกิดเป็นลูกใครบ้างนะเอิมหนูเคยเล่นแล้วคะ่ะทำไมไม่มีบ้านแบบนั้นค่ะพี่ต้องทำเอานะเดี๋ยวเดี๋ยวจะตอบกลับตอบกลับว่าเอิมเดี๋ยวลงในคลิปนะคะจะสอนเอา จะสอนเดี๋ยวลงในคลิปนะคะจะสอนโอเคไอ้อุนนอ่นนาะขวัญเองอุ้ยโอ้ยกอดไอ้อุ่นพรุ่งนี้นาะขวัญกลับมานะ โอ้ไม่เกดเพื่อนฉันเท่มากทุกคนเราไม่คิดว่าเพื่อนนะคะจะมาแบบโอ้เพื่อนเป็นเพื่อนนะไอ้เพื่อนหรือใครเนี่ยโอ้เพื่อนแซ่บมากไม่ใช่เพื่อนอนะ่ะหน้าไม่ค่อยเหมือนเลยนัญจริงปหมเนี่ย สวัสดีค่ะอะไรอ่ะคดจงเหรอคดจึงคนเราอ่านออกอยู่แต่แบบคิดเกิดอ่านอ่ะคดจงคดจึงเบื่อ,อไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไรเพราะตอนนี้คิดไม่ออกเลยว่าฉันจะทำอะไรดีหรือทำคลิปเรื่องเรื่องอะไรดี เรื่องฉันแอบนีพ่อกับแม่ไปเที่ยวกับเพื่อนใช่ใช่ใชชเมื่อฉันโดนพ่อกับแม่จับได้ว่าแอบไปเที่ยวกับน้องเอ้ยเดี๋ยวขอคเขก่อนนะติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกคิดกแล้วเรื่องพี่ชายฉันรู้ไหมทำไมคิดนานเพราะว่าไปดูมาเมื่อกี้ไม่ไเล่าใครนะคะไป ดูคือการบ้านคุยแต่งประโยคไงฉเฉลยแต่งว่าพี่ชายฉันพาไปเที่ยวทะเลก็เลยคิดออกแหละว่าจะเอาเรื่องเมื่อพี่ฉันพาแอบพ่อกับแม่ไปเที่ยวเอ้เมื่อพ่อกับแม่จับได้ว่าฉันและพี่ชายแอบไปเที่ยวเออแบบนั้นโอเคเดี๋ยวค่อยไปลงนะคะมาตอบคอมเมนต์ก่อนสวัสดีค่ะ อุ้ยมันได้ยินยินเสียงเพลงอะถ้าพี่ปิดเสียงเพลงหนูน่าจะได้ยินเสียงชัดนะคะจริงป,ปิดแล้วนะปิดแล้วแต่มันก็ไม่ได้แต่มันก็ยินได้ยินเสียงเหมือนเดแบบปิดแล้วทำไมมันมีเสียงคือเสียงม,นมันในเกมไนีลยมันเข้าอะไรสักอย่างเนี่ยก็คือฉันตอบกับไปขิค,ค่าเออ คือคนเนี้ยแม่ตีลูกไม่ดีนะคะก็เลยตอบไปว่ามันเป็นการแสดงค่ะมันไม่ใช่เรื่องจริงเออมันไม่ใช่เรื่องจริงเออมันเป็นการแสดงแม่ตีลูกไม่ดีเป็นการแสดงค่ะพี่นเนแสดงสุดี้่ะเ<ด>อ<ด>อ หายอยู่นะโอ้ยเมื่อไรเนี่ย,ดด <c oughs> ยฉันชื่อข้าวหอม ให่นะโอ้แบบเจ็บมาปูกันติงต้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เดยช่า สวัสดีค่ะมารับชมด้วยจ้าชมมากค่ะอุ้ยรับทราบงับโอเคก็คือชมด้วยจ้าอ๋ออโอเครับทราบงับก็ออตอบดูคอมเมนต์นั่นแหละ จะไปโรบอกค่ะทุกคนมีคนหมาแค่หนึ่งคนและแกมไม่อยากจะบอกคือเขาบอกให้ฉันเล่นแมพใช่ไหมฉันตอบว่าอ๋อค่ะไม่สนคือแมพนั้นมันเล่นยากใครล้แล้วก็เลยอบสวัสดีค่ะส,สวัสดีน้ำหน้าสอนจริงตอบดีๆแหละตอนนั้นคือหอนห่วยมากจนแม่ด่าสวัสดีค่ะสวัสดีส 哎呦！ คนมีคนบอกว่าขี้กากมากเราเลยตอบไปว่ากากนะง,งไยเป็นไงกากแล้วไงคะไม่สนค่ะ,ปะโปกากรจงตึงมีคนรับใจใจอะไรใจดำสนุกมากค่ะเพียนได้แหละ กับเพนแกนี่อุ้ยวันนี้เราจะทำดำตรงดี คลิปมันเยอะเกินมันก็คงมจบม่จบสวัสด,ดีค่สดดะสัสด,ดีค่ะวันนี้ดดดดบ่อยๆนะคะชอบเจนนี่กับคุณนะงะังงับกับคุณนะงะังงับ ก็ค <łość> ่อนข้าับสวัสดีอันนี้เมื่อฉันเข้าห้องโมสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็มีพิมพ์องอันนี้ เป็นคลิปที่แบบสวัสดีค่ะทุกคนคลิปที่เรานะคะคือก็แบบเราอะทำคลิปไม่เป็นคลิปแรกแรอะก็แบบงงเอ๊คลิปนี้มันทำยังไงนะแล้วทีเนี้ยก็ที่จริง่าจะเอาลงแต่มันแบบไม่สนุกไงเลยเมะได้เอาลงแล้วทีนี้แกฉันเพิ่งไปกดแล้งอะอ,อดแอปที่จะมาเผื่อเด็กๆเนาะ ไม่เอาเอากดผิดนะฉันเข้า YouTube ค่ะคิดเราตอบเสร็จแล้วนะเราก็จะมาดูอะไรกำหนดเวลาเก็บแ้วไอ้ทุกคนอันนี้เราเต้นนะ มีใครจะขอแล้วว่างใครเลยมีแย่มนะมีใครอันนี้เราเล่นอยากดูผู้ติดตามมากแต่ไม่รู้ว่าผู้ติดตามเรานะคะวิวของคน ไล่สดสร้างโอเคจบไปแล้วนะทุกคนเรามาตกิดเมนเทียอรเวยมีคนลงแบบใครเอ่ยนะรักหลวงหลอกเต็มเรื่องสนุกมากหรอไหนอะนีเวียซีแอนด์อีตัวนี้อะจะใ่้ ไหนตเร่อเระอุยลาบูลาบูลาบูลาบุแจกบ้านลาบูบูอุยทุกคนงั้นเราไปดูก่อนนะเดี๋ยวกลับมาเราจะมาแสดงหนังโอเคแสดงหนังเรื่องเมื่อพ่อกับแม่จับได้ว่าพี่ชายและฉันแอบไปเที่ยวจะเป็นไงเราไปรับชมกันเลยอย่าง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 เด็ดเด็ว แล้วขอแบบนำก่อนเดี๋ยวเราก็จะมาทำคลิปนะคะรอดูเลย